สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้ครับผมก็มีข่าวสารวงการทหารต่างประเทศมานำเสนอเช่นเคยนะครับ โดยข่าววันนี้ครับยังเป็นข่าวมาจากตะวันออกกลาง ก็มีข่าวออกมาในช่วงวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ว่ากองกำลังติดอาวุธยิฮาดกับกองกำลังของฮามาสเริ่มมีการซ้อมรบร่วมกันในฉนวนกาซานอกจากนี้ครับยังมีการเผยแพร่นะครับแถลงการจากห้องปฏิบัติการร่วมที่ระบุว่าการลุกลานใดๆของอิสราเอลจะได้รับการตอบสนองอย่างเป็นเอกภาพ โดยสำนักข่าวของอิสราเอลครับระบุว่าอิหร่านได้ร้องขอให้กองกำลังติดอาวุธกาซานดำเนินการซ้อมรบร่วมเพื่อส่งข้อความถึงอิสราเอลว่าถ้าเกิดว่าอิสราเอลโจมตีอิหร่าน อิหร่านก็สามารถตอบโต้อิสราเอลได้จากทั่วทิศทางโดยภาพที่ถูกเผยแพร่ในสื่อของปาเลสไตน์นะครับก็เป็นการเริ่มต้นการฝึกซ้อมที่แสดงให้เห็นว่ามีการซ้อมทั้งการยิงจรวดและก็โดรนที่เป็นของกองกำลังติดอาวุธที่อยู่ในฉนวนกาซาโดยโฆษกของกองกำลังติดอาวุธนะครับยังกล่าวเพิ่มอีกว่ากองกำลังในฉนวนกาซาเนี่ยจะไม่ยอมให้ศัตรูเป็นคนกำหนดกฎการสู้รบที่พวกเขาเนี่ยไม่ยินยอมและมีการกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าข้อตกลงที่น่าอับอายรวมถึงพิธีการการปรับมาตรฐานที่ล้มเหลวจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บนพื้นดินของปาเลสไตน์นอกเหนือจากกองกำลังยิฮาดและก็ฮามาสแล้วนะครับสื่ออิสราเอลเนี่ยยังบอกอีกว่ามีอีกถึงสิบกลุ่มที่จะเข้าร่วมการฝึกซ้อมในครั้งนี้โดยตามรายงานนะครับระบุว่าการฝึกซ้อมเนี่ยมาในบริบทของการเสริมสร้างความร่วมมือการดำเนินการร่วมกันระหว่างกองกำลังต่างๆเพื่อเพิ่มความพร้อมในการสู้รบอย่างถาวรและต่อเนื่องโดยตามข้อมูลนะครับกลุ่มต่างๆที่ร่วมฝึกซ้อมเนี่ยมีจุดประสงค์เพื่อส่งข้อความไปยังอิสราเอลว่าถ้าเกิดว่าอิสราเอลลงไม้ลงมือกับอิหร่านเมื่อไหร่พวกเขาเนี่ยก็จะสามารถตอบโต้อิสราเอลได้ในขณะเดียวกันครับอิสราเอลก็ยังคงรื้อถอนบ้านในฉนวนกาซาและก็มีการปะทะกับประชาชนและนอกจากนี้ครับยังมีรายงานนะครับเรื่องของเรือดำน้ำของอิสราเอลที่ข้ามคลองสุเอซอย่างเปิดเผยนะครับในการแสดงแสนยานุภาพที่ส่งไปที่อิหร่านโดยการเคลื่อนไหวดังกล่าวครับได้รับการอนุมัติจากอียิปต์ตามรายงานของสำนักข่าวของอิสราเอลโดยแหล่งข่าวกรองของอาหรับนะครับมีการรายงานว่าเรือดำน้ำของอิสราเอลเนี่ยโผล่ขึ้นมาและเผชิญหน้ากับอ่าวเปอร์เซียซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งของซาอุดิอาระเบียโดยแหล่งข่าวนะครับกล่าวว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยมีขึ้นเพื่อส่งสัญญาณไปยังอิหร่านว่าตอนนี้ครับอิสราเอลเนี่ยขนอาวุธมาไว้อยู่หน้าบ้านอิหร่านแล้วแต่ด้านโฆษกของกองกำลังติดอาวุธใน ฉนวนกาซานะครับได้ออกมากล่าวว่าอิสราเอลเนี่ยจะไม่สามารถทราบถึงแผนการใดๆของอิหร่านในการที่อิหร่านจะโจมตีอิสราเอลได้แต่กองกำลังของอิหร่านครับสามารถโจมตีอิสราเอลเนี่ยได้จากทั้งอิรักหรือเยเมนนอกจากนี้ครับยังมีข้อมูลระบุว่าอิหร่านเนี่ยกำลังพัฒนาอากาศยานไร้คนขับและก็ขีปนาวุธแบบอัจฉริยะโดยมีการคาดกันว่าอาวุธเหล่านี้นะครับถูกส่งไปยังอิรักและก็เยเมนเพื่อเตรียมความพร้อมในการโจมตีอิสราเอลและนอกจากนี้ครับผู้บัญชาการทหารเรือระดับสูงของกองทัพอิหร่านเตือนว่าอิหร่านตอนนี้นะครับพร้อมที่จะปกป้องตัวเองและเตรียมพร้อมนะครับสำหรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นก็เหมือนกับเป็นการกล่าวในๆเพื่อเตือนศัตรูของอิหร่านว่าถ้าหากคิดทำอะไรผีผามนะครับตอนนี้อิหร่านเนี่ยพร้อมแล้วถ้าโจมตีมาอิหร่านจะโจมตีกลับอย่างแน่นอนนี่ก็เป็นข่าวสั้นๆมานำเสนอนะครับว่าอิหร่านก็ได้มีการสั่งนะครับให้กองกำลังที่อิหร่านสนับสนุนเนี่ยทำการฝึกซ้อมรบเพื่อที่จะสามารถโจมตีอิสราเอลเนี่ยได้จากหลายทิศทางหากท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ